คุณจะมีโชคลาภทางการเงินในเร็ววันนี้ไหมนะคะ เปิดห้าใบ ถ้ามีไพ่เหรียญดีๆขึ้นมาคุณจะมีโชคลาภทางการเงินนะคะ ใบแรกค่ะ ไพ่เดวิลหัวตั้งนะคะ อาจจะมีเรื่องทำให้โมโหเล็กน้อยนะคะ ก่อนจะมีโชคลาภ ใบที่สองค่ะ ขึ้นไพ่หกไม้เท้าหัวกลับนะคะ มีงานให้ทำและคุณจะประสบความสำเร็จในงานนั้นนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ใบต่อมาเด็กถือดาบนะคะ อาจจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องงานด้วย มีบริวารทำให้หัวเสียอยู่บ้างนะคะ ใบต่อมาสามไม้เท้ามีการติดต่อประสานงานนะคะ ในเรื่องการงาน ใบต่อมาค่ะ ขึ้นสามเหรียญนะคะ คุณจะมีโชคลาภทางการเงินอยู่นะคะ ในพื้นดวงของคุณเนี่ยควรจะมีดาวเจ้าเรือนลาภะที่ดี มีดาวดีๆมาลอยในเรือนลาภะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ ถ้าอยากมีโชคลาภเนี่ยให้คุณนำเลขที่ได้จาก งูเข้าบ้านหรืองูเข้ารถ เลขที่ฝันนะคะ คืนก่อนวันที่จะมีสลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศรางวัลออกมานะคะ เช่น งวดนี้วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ควรจะซื้อนะคะ หลังจากได้ความฝันรุ่งสางของวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าคุณซื้อเลขก่อนหน้านั้นหลายวันหรือไปตามเลขเด็ดเลขดังจะไม่ถูกนะคะ เพราะว่ามันจะเคลื่อนหมด มันมีคนซื้อหลายคนแล้วเวลามันผ่านไปหลายวันมันจะเคลื่อนแล้วมันไปออกรางวัลของประเทศอื่นแทนที่ไม่ใช่ประเทศไทยนะ ให้ซื้อตอนเช้าก่อนวันประกาศสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็เป็นฝันตอนรุ่งสางด้วย หรือว่าเป็นเลขงูเข้ารถก่อนวันประกาศรางวัลนะคะ หรือว่างูเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออายุคนที่เสียชีวิตก่อนวันประกาศหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอายุของคนป่วย เลขที่ห้องคนป่วยก็ได้นะ อายุคนดัง อายุเอ่อ คนที่มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ หรือว่าเลขทะเบียนรถอะไรเนี่ย แต่ว่ามันต้องเป็น เป็นเลขที่ได้ก่อนวัน ที่ประกาศรางวัลหนึ่งวันนะคะ ถ้าเกินกว่านั้นออกมานานก่อนกว่านั้นมันจะเคลื่อนหมดเลยค่ะ อันนี้จากประสบการณ์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีโชคลาภถูกรางวัล หมดหนี้หมดสินร่ำรวยตั้งตัวได้ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ